สวัสดีครับ นี่คือคลิปวิดีโอให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวหลังจากจำหน่ายจาก Home isolation ในผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผม นายแพทย์ณัฐพล วรรคตอน แพทย์ประจำบ้านประจำภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะเป็นผู้ให้คำแนะนำในวันนี้ครับ ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกท่านลองสำรวจตัวเองก่อนนะครับ ว่ามีความกังวลที่จะกลับเข้าสู่สังคมมากน้อยเพียงใด ยังไม่ต้องตอบผมนะครับ คิดไว้ในใจก่อนนะครับ ผมขอเริ่มที่ข้อมูลอ้างอิงจากประกาศร่วมองค์กรวิชาชีพทางการแพทย์ที่ประกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องการกลับเข้าสู่สังคมของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไว้หลายประเด็นเลยครับ ประเด็นแรกพูดถึงเรื่องระยะเวลาการกักตัวนะครับ โดยกำหนดเวลากักตัวเป็นเวลา สิบ วันนะครับ กรณีไม่มีอาการหรืออาการน้อย หรือ ยี่สิบ วันในกรณีที่มีอาการรุนแรงหรือในผู้ป่วยภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ ซึ่งระยะเวลาของการกักตัวนั้นคุณหมอจะเป็นผู้พิจารณาตามความรุนแรงของโรคดังกล่าวครับ ข้อถัดมานะครับ ระบุว่าเมื่อพ้นกำหนดเวลากักตัวแล้ว ทั้งหมดจึงจัดเป็นผู้ที่พ้นระยะเวลาการแพร่เชื้อแล้ว ไม่ต้องกักตัวต่ออีกต่อไปนะครับ สามารถกลับไปทำงานหรืออาศัยอยู่กับคนในครอบครัวได้เลยครับ และสามารถทำงานได้ตามปกติ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละสถานที่ทำงานนั้นๆด้วยนะครับ ว่าสามารถให้กลับไปปฏิบัติงานได้โดยทันทีเลยหรือไม่นะครับ แต่ว่ามีการศึกษาในต่างประเทศนะครับผมและในประเทศไทยพบว่าเมื่อผู้ติดเชื้อได้รับการรักษาหรือกักตัวตามระยะเวลาดังกล่าวแล้ว กลับไปอยู่ที่บ้านหรือใช้ชีวิตทางสังคมตามปกติ ไม่พบว่ามีการติดเชื้อในบุคคลรอบข้างหรือมีการระบาดของโรคที่มีต้นตอมาจากผู้ติดเชื้อเหล่านี้เลยนะครับ ถัดมาครับ ประกาศยังได้ระบุว่าเมื่อพ้นกำหนดเวลากักตัว ท่านไม่จำเป็นจะต้องตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อหรือตรวจ พี ซี อาร์ และไม่ต้องตรวจ เอ ที เค หรือ Antigen Test Kit อีกแล้วนะครับ เนื่องจากพ้นระยะเวลาการแพร่เชื้อดังกล่าวข้างต้นไปแล้ว จึงไม่มีประโยชน์ใดๆนะครับ และองค์การองค์กรทางการแพทย์ทั่วโลกก็แนะนำว่าไม่ต้องทำนะครับ และได้แนะนำต่อมาอีกว่าเมื่อพ้นกำหนดเวลากักตัวแล้ว ท่านยังจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันการติดเชื้ออยู่ เนื่องจากท่านมีโอกาสที่จะติดเชื้อซ้ำซ้อนได้ในภายหลังนะครับ หากท่านมีอาการป่วยที่เกิดขึ้นใหม่ หรืออาการเดิมที่เป็นอยู่นั้นเป็นมากขึ้น เช่น มีไข้สูง ไอมาก เหนื่อย แน่นหน้าอกนะครับ ให้ท่านรีบติดต่อสถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุด เนื่องจากท่านอาจจะมีการติดเชื้ออื่นแทรกซ้อนได้นะครับ เช่น ติดเชื้อแบคทีเรียเป็นต้น หากยังมีอาการไม่ได้กลิ่นแม้ออกจากโรงพยาบาลแล้วควรทำอย่างไร จากการศึกษาในต่างประเทศนะครับ พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประมาณร้อยละ สิบห้า ที่ยังมีอาการไม่ได้กลิ่นแม้จะผ่านไปนานถึง หก เดือน ดังนั้นนะครับ คำแนะนำเขาระบุให้สังเกตอาการนะครับ ต่อไปจนครบ สาม เดือน หากยังมีอาการรบกวนชีวิตประจำวันมากอยู่ ก็สามารถไปปรึกษาแพทย์ได้ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน หรือว่าเคยได้รับวัคซีนมาแล้ว แต่ก็ยังติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ แล้วมีประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนหลังจากที่หายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว มีข้อมูลจากกรมการแพทย์ครับ ระบุว่าท่านควรได้รับ อ่า วัคซีนโควิด สิบเก้า โดยเว้นระยะห่างจากการติดเชื้อไปอย่างน้อย สาม เดือน เนื่องจากผู้ที่เคยมีประวัติเป็นโรคโควิด สิบเก้า มาก่อนนะครับ แม้จะมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในร่างกาย แต่ว่าก็ยังมีโอกาสติดเชื้อซ้ำได้นะครับ จากการที่ภูมิคุ้มกันของโรคได้ถดถอยลงตามวันเวลาที่ผ่านไป โดยพิจารณานะครับ ฉีดให้ฉีดเพียงแค่หนึ่งเข็มนะครับ เพราะว่าก็สามารถกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันได้อย่างเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีการศึกษาที่ชัดเจนในประเทศไทยนะครับ ว่าควรจะฉีดวัคซีนชนิดใดที่ระยะเวลาเท่าใดนะครับ มีงานวิจัยทางต่างประเทศนะครับ ที่บ่งบอกแค่ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ได้รับการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หลังจากที่ผ่านการติดเชื้อไปในระยะเวลา สามถึงหก เดือนนะครับ พบว่ามีโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยต่ำกว่าบุคคลทั่วไปที่ได้รับวัคซีนซะอีกครับผม ครับ ต่อมานะครับผมการดำเนินชีวิตวิถีใหม่นะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของ New Normal นะครับ หลายๆท่านผมเชื่อว่าอาจจะพอทราบอยู่แล้วว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทวนให้อีกครั้งนะครับ ข้อแรกนะครับผมคือการล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด หรือจะใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ โดยควรจะล้างมือบ่อยๆนะครับ เฉพาะ โดยเฉพาะเวลาก่อนที่จะรับประทานอาหาร หรือว่าหลังสัมผัสกับบริเวณที่สกปรกนะครับ เช่นบริเวณที่มีผู้อื่นสัมผัสบ่อยๆนะครับ ก็คือลูกบิดประตู ราวบันไดต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ แนะนำให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ หรือจะสวมใส่หน้า หน้ากากผ้าก็ได้นะครับ ทุกครั้งที่จะออกไปพบปะกับผู้อื่นนะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้ากากอนามัยนะครับ ขณะที่ใช้งาน เนื่องจากบริเวณหน้ากากนะครับ อาจจะมีเชื้อไวรัสอยู่ได้ครับ และหากใช้แล้วนะครับ ให้ทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด เพื่อป้องกันการสัมผัสโดยบุคคลอื่นครับผม ต่อมานะครับ ควรจะเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย สอง เมตรจากผู้อื่นนะครับ หากท่านรู้สึกอยากจะไอหรือจามนะครับผม ให้ท่านใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ปิดปากทุกครั้งนะครับผม เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อสู่อากาศนะครับ หรือหากท่านไม่มีกระดาษทิชชู่นะครับ สามารถยกมุมข้อศอกปิดปากและจมูกของตัวเองได้นะครับ โดยต้องหลีกเลี่ยงการไอหรือจามใส่มือนะครับ เนื่องจากว่าสามารถมีการแพร่กระจายเชื้อได้จากการสัมผัสสิ่งต่างๆทางมือนะครับ ครับผม ส่วนเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับ ควรจะแยกการรับประทานอาหารชุดของตัวเองนะครับผม ไม่ควรใช้ภาชนะร่วมกันนะครับ และเลือกรับประทานเฉพาะอาหารที่ปรุงสุกใหม่เท่านั้นครับผม หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีผู้คนหนาแน่นนะครับ แต่ว่าหากท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ ก็ให้เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย สอง เมตรนะครับ ไม่สัมผัสใกล้ชิดหรือสวมกอดเมื่อพบเจอคนที่คุ้นเคยนะครับ เพื่อลดการสัมผัสนั่นเองครับผม ครับ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดร่างกายนะครับ หลังจากกลับถึงบ้าน รวมไปถึงเครื่องใช้ส่วนตัวเช่น โทรศัพท์มือถือ กระเป๋าเงิน หรือคอมพิวเตอร์พกพานะครับผม เนื่องจากสามารถเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้นะครับ สุดท้ายนะครับผม หมั่นติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับ ครับ โดยสรุปนะครับผม แม้ท่านจะออกจากการกักตัวจาก Home isolation แล้วนะครับ แต่ว่าท่านก็ยังต้องปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อซ้ำต่อตนเองและต่อคนในครอบครัวด้วยครับผม จนถึงตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้ลองตอบคำถามในใจอีกครั้งครับผม ว่าทุกท่านยังคงมีความกังวลที่จะกลับเข้าสู่สังคมเท่าใด หากท่านยังมีเรื่องกังวลอยู่เกี่ยวกับการดูแลตนเอง สามารถบอกทางเราได้ผ่านทางแบบสอบถามที่จะจัดเตรียมไว้ให้หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยคลายข้อสงสัยแก่ทุกท่านได้ครับ ขอบคุณครับ